สวัสดีครับ จากอาจารย์นครเพ็ญนะครับ เซียนนาผู้นะครับ ที่ผ่านมาบ่ได้ทำคลิปสรุปนะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ฝนตกแล้วก็ที่ทำงานก็ฝนตกครับ มันเปียก ข้อมูลที่เฮ็ดไว้มันเปียก มันก็เลยเฮ็ดยากนะครับ อุปสรรคช่วงหน้าฝนนะครับ สิยากจักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็สิมาสรุปว่ามันสิไปในทางทิศใดนะครับ อันนี้เป็นความสรุปจากสูตรนะครับ ของส่วนตัวนะครับ ก็เป็นในทางทิศทางไผทางมันของแต่ละอาจารย์นะครับ ก่อนสิไปเบิ่งสรุปก็ฝากคำเตือนนะครับ อันนี้เป็นคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับ เป็นคำเตือน ทุกเนื้อหากะสิบ่ถูกเสมอไปนะครับ กะบ่ผิดเสมอไปนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณนะครับ เป็นสูตรคำนวณ แล้วมันก็สิออกมาทางทิศใดก็มาเบิ่งกันนะครับ ว่าวันที่ 16 กันยานี้สิถูกบ่นะครับ มาเบิ่ง อันนี้เป็นชุดเต็มล่างก่อนนะครับ ชุดเต็มล่างนะครับ ของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ มันจะไปในทางทิศนี้นะครับ งวดก่อนนี่ก็จับหลัก 10 ผิดนะครับ งวดนี้ก็สิถูกบ่นะครับ แต่หลักหน่วยนี่ เข้ามาทุกงวดนะครับ หลักหน่วย สำหรับหลักหน่วยนะครับ อันนี้คือเป็นสรุปล่างนะครับ ถ้า FC มักชุดนี้ก็จัดไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่านะครับ เป็นเลขตัวเก่านะครับ ตัวเก่าก็คืองวดก่อนมันออกบนนะครับ แต่ว่างวดนี้มันสิมาล่างบ่นะครับ ฟัง FC แต่ว่าหลายสำนักให้ตัวนี้นะครับ ให้ชุดนี้นะครับ ชุด 6006 เนี่ย บางสำนักก็ให้นะครับ แต่ถ้ามันออกนอกเหนือนี่ก็คือ มันก็จะไปในทาง ถ้ามีศูนย์มากก็คือ อย่าลืม 90 นะครับ 90 นะครับ นี่ก็คือบอกไว้นะครับ อันนี้ก็ทำตามสูตร อันนี้คือสูตรล่างนะครับ เป็นชุดล่างนะครับ ชุดบน ชุดบนนี่งวดก้อนนี่งวดก้อนเข่านะครับ งวดก้อนนี่เข่า ชุดล่าง อันนี้ชุดล่างนะครับงวดก้อนนี่ หลักหน่วยเข่านะครับ หลักหน่วยมี4นะครับ จับหลักผิดจับหลัก10 1 กันยา หลัก10ของอาจารย์นครเพ็ญปกติก็มีสิมีอยู่4ตัว5ตัวแต่คัดมา มันจะคัดมาผิดนะครับมันสิมีเก่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับมันจะมีเก่าอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าตัดเก่าออกเพราะมันเป็นตัวที่4นะครับ แต่งวดนี้ก็สิตัดถืกบ่นะครับ ก็สิตัดให้มันอยู่ในกรอบ3คิดว่าถ้ามันผิดแล้วนี่สิบ่ผิดอีกนะครับสิบ่สแลบออกนอกนะครับ มันสิเข้ามาลักษณะนี้นะครับ เข้ามาคือเก่านะครับ16 กันยา นี่ครับงวดที่ผ่านมาบนนะครับถูกใจว่าทางจับ นี่งวดนี้แต่ว่ามันสิลงล่างบ่นะครับนี่ครับ จะจับผิดนะครับจับชุดผิดนะครับ สูตรกะใส่ของเก่านะครับบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับใช้ของเก่านะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลง ยังใส่สูตรเก่านะครับ ยังใช้สูตรเดิมนะครับ อันนี้เป็นวันที่16 กันยานะครับ อันนี้คือชุดเต็มนะครับชุด12หางนะครับ ชุดเต็ม FC ว่าบ่มักตัวตัด4หางอันตรายกะ เบิ่งชุดนี้ก็ได้นะครับ ชุดนี้ก็ได้นะครับมักชุดนี้ก็เอานะครับ นี่คือชุดเต็มบนนะครับ แต่ว่าก็มาตัดเป็นสี่หางอันตรายนะครับ สี่หางเป็นสี่หางอันตรายนี่เป็นสรุปบนและล่างนะครับ คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นสรุปบนล่างครับ ชุดบนก็คือ สิสรุปมาว่าเป็น3818นะครับ อันนี้คือตัดออกมาแล้วนะครับ หลักร้อย2กับ5วิ่งบน8วิ่งล่าง6นะครับ ล่างก็จะอยู่6 60 66นะครับ อันนี้เป็นตัวกันก็คือ93 93หรือ FC บ่มักกะบ่เป็นหยังนะครับ อันนี้คือเป็นตัวกันให้นะครับ ชุด3ตัวก็คืออยู่ตรงกลาง นะครับ นี่คือชุดสรุป บนล่างนะครับสี่หางอันตรายนะครับ เอาเพียงใน FC อันนี้ก็คือ เป็น ชุด สรุปนะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญนี่มักตัวใดนะครับ ก็คือ ชอบส่วนตัวนะครับ เป็นชุดชอบส่วนตัวนะครับ บน อันนี้เป็นชุดบนนะครับ FC เห็นบอนะครับ อันนี้ชุดบนนะครับ คือมักตัวนี้นะครับ ตัวร่องก็คือ18นะครับ อันนี้คือชุดบนนะครับ มักตัวนี้นะครับ ชุดล่าง นี่คือชุดล่างนะครับ ตัวกันก็คือ ตัวกันคือตัวบนนะครับ อันนี้เป็นตัวกันนะครับ เป็นใน FC อันนี้ก็คือ ชอบส่วนตัวนะครับ เป็นชอบส่วนตัวนะครับ FC มักนำก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ เบิ่งอาจารย์ท่านอื่นไปนำนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นสรุป ของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ ว่า โมเมนว่าอาจารย์นครเพ็ญนี่ สรุปตัวใดมา มันกับโมเมนว่าสิถูกเสมอไปนะครับ ต้องมีผิดมีถูกนะครับ อาจารย์นครเพ็ญก็แนะนำให้เบิ่งหลายๆอาจารย์ หรือว่ามักนำกันก็ค่อยจัดนะครับ เงินทองหายากนะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดมาก็เฮ็ดตามสูตรนะครับ สูตรนี่ก็คือ เป็นสูตรที่มันออกที่ผ่านมา เราก็คำนวณมานะครับ คำนวณมาว่ามันเข้าตามนี้หรือน่าจะมานะครับ ก็ค่อยจัดนะครับ ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อาจารย์นครเพ็ญก็บ่มีหยังนะครับก็เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดให้เบิ่งว่ามันสิมาลักษณะนี้ แต่ว่ามันสิบ่มาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ FC ก็ให้เบิ่งแบบว่ามันน่าสิมาบ่ บ่แม่นแม้แต่อาจารย์นครเพ็ญก็คิดว่าสิมามันก็ยังบ่มานะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรคำนวณนะครับ เอาท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็วันที่ 16 กันยาก็ขอให้ FC นะครับ โชคดี สวัสดีครับ